เอาเรื่องผัวลำเอียงกันแล้วกันนะครับ ผัวลำเอียงครับ ผัวนี่สิมักผูกอูครับพี่น้อง รู้จักปีย้วนป่ะพี่น้อง เออด้านนี้เป็นต้นบักขามด้านนี้เป็นต้นบักม่วง ผูกผูกอูแล้วก็นอนครับ เวลาการหันหัวของเรานี่ หันบักขามสุก บักขามสุกเราก็หัน หันหัวไปทางบักม่วง พี่น้องเข้าใจป่ะ บักขามสุกหันหัวไปทางบักม่วงบักม่วงสุก หันหัวไปทางบักขาม <laughs> เราหันหัวให้ยังครับ เราฉลาด บัดนี้น้องเมียไหมเอ้ยน้องเมียก็สิบสี่ปีนี่มามันท่านได้ใส่กางเกงในบ่ได้ <laughs> มันว่าขึ้นบักขามหน้านี่บักขามกำลังสุกนะพี่น้อง เออพี่ไอ้ก็นอนอยู่เปียย้วนแล้วครับ บัดนี้น้องเมียอีลาก็โอ้ยสิบสี่ปีเนาะมันก็บ่ใครเอาตีนสินไปได้แล้วมันก็ใส่สินผ้าถุงเนาะ สินเพิ่งบาเพิ่งบา มันขึ้นไปหาขีดบักขามรู้รู้พี่น้องเคย เคยไปขีดบักขามบ่ครับเอาเอาเล็บเขาขีดครับ ขีดเห็นหยัง ขีดเบิ่งว่ามันสุกหรือบ่สุกมันโขหรือบ่โข บักขามหมู <laughs> มักไหลบักขามหมูพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ขณะที่มันขีดบักขามอยู่นั้นมันไปหาบักขามโขบักขามสุก พี่ใหญ่กะแนมบู บูบูผู้เดียว <laughs> สนุกเบิ่งครับพี่น้อง พ่อไอ้อีนางลามันลงมากอะ อีนางลาอีนางเอ้ยมานี่มานี่มาหาพี่ไอ้ดู เอียงนะพี่ไอ้ อ้าวเอาเงินไปสามร้อยว่าซั่น อาให้ลาเฮ็ดหยังล่ะ ไม่ร้อยร้อยบาทมึงไปซื้อขนมเด้อ อีกสองร้อยบาทมึงไปซื้อกางเกงในมาใส่โดสัน <laughs> เป็นจะได้ได้บัดนี้ เออ บัดนี้เมียก็ได้ยินเนาะ เมียก็ได้ยินก็เลยว่าห่วย ผัวกุนไปรับจ้างมา เมื่อวานมันสิได้มาหลายอยู่เด้มันให้อีลาทั้งสามร้อยไหม <laughs> ว่าเอาเงินให้น้องเมียให้น้องเจ้าของสามร้อย ขึ้นจากได้เด้ ก็เลยไปขึ้นบักขามครับต้นเก่ากันละผัวก็นอนอยู่หม่องเก่าแล้วครับอยู่เปียย้อนคือเก่าครับ เออเมียก็ขึ้นไปขีดบักขามโขขามหมูบักขามสุกขีดอยู่หั่น ก็ได้บักขามก็ลงมาครับ อามาพี่มาพี่มาพี่เท้ามาพี่ผัวว่า อืม เอาไป ยี่สิบบาท <laughs> เออ เท้าเจ้าคือลำเอียงแท้คอยได้ยินอยู่เด้อ เจ้าให้อีหลาตั้งสามร้อย ค่าขนมร้อยหนึ่ง ค่ากางเกงในสองร้อย ปัดข่อยก็ได้ยี่สิบบาท มันก็ต่างกัน เออมันต่างกันมันต่างกันจังไดเท่า บ่ต่างจังได ของมึงมันดำปื้อปื้อ ของอีนางลามันแดงใจวาย ถูกใจบักหัวหล่อนพุล่ะ <laughs> เข้าใจหรือยังที่ผัวลำเอียง แดงใจวายถูกใจบักหัวหล่อน เงื้ออ่อนลำฟ้อนมาลำพุล่ะ <laughs> มันมีได้เพลงนี้แดงใจวายถูกใจนะหล่อน เนื้ออ่อนลำฟ้อนมาลำคืนนี้เขาก็มีหมอลำอะไรประมาณนี้แหละครับ